ซึ่งโรคสมองเสื่อมเฉยๆ กับโรคสมองเสื่อมตามอายุเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ โรคสมองเสื่อมมันฟังดูน่ากลัวใช่ไหมคะ ในคลิปนี้เนี่ยเราเลยเอาวิธีการป้องกันแล้วก็การชะลอภาวะสมองเสื่อมมาฝากค่ะ ห่างไกลแค่ไหนคงเป็นเพียงกาย แต่หัวใจยังมีกัน ดังเพลงของสองเรายังกังวาน ดังเหมือนเธอแนบข้างฉัน สวัสดีค่ะทุกคน เปมจากช่อง SudJeng ค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงแอนิเมชันจาก Disney Pixar เรื่อง Coco วันอลวง วันอลวนวิง วันอลวนวิญญาณอลเวงค่ะ โดยแอนิเมชันเรื่อง Coco นะคะ เป็นหนังเกี่ยวกับมิเกล เด็กชายที่หลงรักในเสียงดนตรีมากๆ แล้วก็มีความฝันอยากจะเป็นนักดนตรีนะคะ แต่ว่ามิเกลเนี่ยดันเกิดในครอบครัวที่แอนตี้ดนตรีแบบสุดๆ ก็คือทั้งห้ามร้องเพลง ห้ามเล่นดนตรีแบบเด็ดขาด
ไม่เอาดนตรี ไม่เอาดนตรี ไม่เอาดนตรี
ที่เป็นแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่าปู่เทียดของมิเกลหรือว่าป้าป๊าของมาม่าโคโค่เนี่ย เขาทิ้งครอบครัวไปเพื่อไปเล่นดนตรีนั่นเองค่ะ แต่มิเกลเนี่ยก็ยังไม่ล้มเลิกความฝันนะคะ ก็เลยไปขอยืมกีตาร์จากเออร์เนสโต เดลาครูซเพื่อไปประกวดร้องเพลงค่ะ แต่แล้วนะคะทุกคนความมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น เมื่อมิเกลเนี่ยเข้าไปสู่โลกวิญญาณ ผจญภัยในดินแดนแห่งความตายค่ะทุกคน ซึ่งมิเกลเนี่ยก็ได้รับความช่วยเหลือจากบรรพบุรุษที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ รวมไปถึงเฮกเตอร์ วิญญาณไร้ญาติด้วยค่ะ เนื่องจากหนังเรื่องนี้นะคะ ได้เล่าถึงความเชื่อและวัฒนธรรมในคืนเดียรอสมอตอสค่ะ ซึ่งเป็นวันที่บรรพบุรุษที่ตายไปแล้วเนี่ยสามารถมาเยี่ยมเราได้ค่ะ โดยการนำรูปของบรรพบุรุษมาวางบนแท่นบูชานะคะ ก็จะเป็นเหมือนบัตรผ่านให้คนตายเนี่ยมายังโลกคนเป็นได้นั่นเองค่ะทุกคน เจ๋งมาก
โอ้รูปคุณอยู่บนหิ้งบูชาของลูกชายแล้วค่ะ มีความสุขกับการเยี่ยมญาติคุณ
ซึ่งถ้าใครที่ไม่มีรูปบนแท่นบูชานะคะ ก็จะไม่สามารถข้ามมายังโลกคนเป็นได้นั่นเองค่ะ นอกจากนี้เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องเล่าเรื่องบรรพบุรุษต่อๆกันไปให้ลูกหลานฟังด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าวิญญาณคนไหนถูกลืมไปแล้วเนี่ย วิญญาณคนนั้นก็จะสลายหายไปตลอดกาลเลยค่ะทุกคน สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ เนื้อหาที่เราจะพูดต่อเนี่ยอาจจะมีเนื้อหาของหนังสักเล็กน้อยนะคะ ดังนั้นถ้าใครที่กลัวโดนสปอยเนี่ยก็สามารถกด pause ไปดูหนังก่อนแล้วค่อยกลับมาดูคลิปเราได้นะคะ เอาล่ะทุกคนจะพูดแล้วนะ ก็คือเนื่องจากว่ามาม่าโคโค่เนี่ยเป็นคนสุดท้ายบนโลกคนเป็นนะคะ ที่สามารถจำเรื่องราวของป่าป๊าเฮกเตอร์ได้ ซึ่งก็อย่างที่เห็นนะคะ มาม่าโคโค่เนี่ยอายุเยอะมากๆแล้วเนาะ แล้วก็เริ่มมีอาการหลงหลงลืมลืมๆแล้วนะคะ แล้วเนื่องจากคนในครอบครัวเนี่ยไม่มีใครรู้จักปาปาเฮกเตอร์เลย ก็เลยทำให้วิญญาณของปาปาเฮกเตอร์เนี่ยเริ่มที่จะสลายไปนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะในวันนี้เราจะมาพูดถึงภาวะความจำเสื่อมตามอายุกันค่ะ ภาวะความจำเสื่อมตามอายุคือภาวะถดถอยทางสติปัญญาและการรับรู้ของคนที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เกิดจากกระบวนการการฝ่อตัวของเซลล์สมอง ซึ่งเป็นไปตามอายุที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้สมองเนี่ยค่อยๆสูญเสียความสามารถไปอย่างช้าๆค่ะ ซึ่งอุบัติการณ์ในการเกิดภาวะนี้นะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นตามอายุที่เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งโรคสมองเสื่อมเฉยๆกับโรคสมองเสื่อมตามอายุเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ โดยโรคสมองเสื่อมตามอายุเนี่ยส่วนมากนะคะจะสูญเสียการทำงานของสมองไปอย่างช้าๆ โดยไม่มีผลต่อการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ แต่ว่าโรคสมองเสื่อมเฉยๆเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เร็วมากกว่านะคะ แล้วก็จะมีการสูญเสียของสมองส่วนอื่นๆร่วมด้วย ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ยกตัวอย่างเช่นโรคอัลไซเมอร์นั่นเองค่ะ ซึ่งสาเหตุของโรคสมองเสื่อมเนี่ยมีได้หลายสาเหตุมากๆเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง การขาดสารอาหารบางชนิด โดยเฉพาะพวกวิตามิน เช่น วิตามิน บี หนึ่ง และ บี สิบสอง ค่ะ ซึ่งผู้ที่ขาดวิตามิน บี หนึ่ง เนี่ย จะทำให้การทำงานของสมองผิดปกติ หรือถึงขั้นเซลล์สมองตายได้เลยนะคะ โดยผู้ที่ขาดวิตามิน บี หนึ่ง เนี่ย มักพบในคนที่ติดเหล้า หรือผู้ที่มีโรคพิษสุราเรื้อรังค่ะ ส่วนผู้ที่ขาดวิตามิน บี สิบสอง นะคะ มักพบในคนที่กินมังสวิรัติแบบเคร่งครัดจริงจังนะคะ เพราะว่าวิตามิน บี สิบสอง เนี่ย ส่วนมากเนี่ยก็จะพบในพวกเนื้อสัตว์ต่างๆนั่นเองค่ะ สอง เกิดจากการที่หัวเนี่ยถูกกระทบกระเทือนหลายครั้ง ทำให้เนื้อสมองตายเป็นจำนวนมากค่ะ และทำให้มีอาการสมองเสื่อมได้นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น นักมวย หรือว่าเกิดอุบัติเหตุต่างๆเป็นประจำนั่นเองค่ะ สาม เกิดจากการเสื่อมสลายของเนื้อสมอง ซึ่งมักพบบ่อยในกลุ่มของคนที่เป็นโรคอัลไซเมอร์ หรือว่าพาร์กินสันนั่นเองค่ะ สี่ เกิดจากสโตรกหรือโรคหลอดเลือดสมองนั่นเองค่ะ ซึ่งเกิดจากการที่หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมองนะคะ มันเกิดการตีบหรือว่าอุดตันนะคะ ทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงสมองได้ลดน้อยลง แล้วก็ทำให้เซลล์สมองตายนั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนมากนะคะจะพบในผู้ป่วยที่เป็นความดัน เบาหวาน ไขมัน และก็ผู้ที่สูบบุหรี่นั่นเองค่ะ ภาวะความจำเสื่อมนะคะ จะแบ่งความรุนแรงได้เป็น สาม ระยะด้วยกันค่ะ หนึ่ง ระยะแรกเป็นระยะที่มีภาวะสมองเสื่อมเล็กน้อย มีอาการหลงหลงลืมลืมๆ เช่น ลืมของ ลืมชื่อต่างๆนะคะ แต่ยังสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ และใช้ชีวิตประจำวันได้ค่ะ สอง ระยะกลาง ระยะนี้นะคะ ความจำเนี่ยจะเริ่มเสื่อมมากขึ้น ความสามารถในการเข้าใจ การเรียนรู้ และการตัดสินใจเนี่ยจะลดลงค่ะ เช่น คิดเลขไม่ได้ สับสนวันและเวลา หรือทำกิจวัตรทั่วไปได้ไม่ดีค่ะ อย่างเช่น ไม่สามารถเปิดทีวีเองได้ค่ะ และ สาม ระยะสุดท้ายนะคะ ในระยะนี้เนี่ยผู้ป่วยจะจำอะไรไม่ได้เลย และไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ ซึ่งถ้าพูดถึงมาม่าโคโค่เนี่ย เราคิดว่ามาม่าโคโค่นะคะ น่าจะอยู่ในระยะกลางนะคะ เพราะจะเห็นได้ว่ามาม่าโคโค่เนี่ยลืมชื่อลูกสาวอย่างเอเลนาไปแล้วนะคะ คอยจะเรียกผิดอยู่เรื่อยเลย
กลับมาบ้าน
ไม่จ้ะมาม่าไม่มีอะไรนะ หนูอยู่นี่
เธอเป็นใคร
แต่ยังไงก็ตามนะคะ มาม่าโคโค่ก็ยังสามารถจำเรื่องราวของปาปาเฮกเตอร์ได้ค่ะ สำหรับวิธีในการรักษาภาวะสมองเสื่อมในผู้สูงอายุนะคะ นอกจากการใช้ยาแล้วเนี่ยก็จะมีการบำบัดด้วยวิธีต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกฝน การจดจำใบหน้า อ่านหนังสือ ดูรูปภาพเก่าๆนะคะ แล้วก็ฟังเพลงได้ค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยทุกคน โรคสมองเสื่อมมันฟังดูน่ากลัวใช่ไหมคะ ในคลิปนี้เนี่ยเราเลยเอาวิธีการป้องกันแล้วก็การชะลอภาวะสมองเสื่อมมาฝากค่ะ อันดับแรกสำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือหากิจกรรมที่ใช้สมองบ่อยๆค่ะ เช่นเล่นเกมลับสมอง คิดเลข อ่านหนังสือ หรือว่าทำงานฝีมือต่างๆที่ใช้สมาธิเป็นหลักค่ะ ถัดมานะคะก็คือลดละเลิกแอลกอฮอล์ สูบบุหรี่ต่างๆนะคะ พยายามไม่คิดมาก ไม่เครียด พบปะผู้คน เข้าสังคมต่างๆ ระมัดระวังการเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งอาจทำให้สมองเนี่ยได้รับการกระทบกระเทือน หรือว่าการบาดเจ็บต่างๆของร่างกายนะคะ และแน่นอนกินอาหารให้ครบห้าหมู่และออกกำลังกายค่ะ เป็นไงทุกคนสำหรับสาระเจ๋งๆผ่านเรื่องราวของโคโค่วันอลวนวิญญาณอลเวง ก่อนจากกันไปนะคะ เราจะขอฝากรูปภาพของมาม่าโคโค่ตัวจริงเสียงจริง ผู้เป็นต้นฉบับของมาม่าโคโค่ในแอนิเมชันนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยคุณยายก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ในวัย หนึ่งร้อยเก้า ปีค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับสาระเล็กๆน้อยๆที่เราเอามาฝากนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สัปดาห์หน้าจะมาเล่าเรื่องอะไร Please subscribe me สัปดาห์หน้าจะมาเล่าเรื่องอะไร Please subscribe me แม้ว่าเราต้องเอ่ยคำลา Please subscribe me จะได้ไม่พลาดคลิปหน้า ห่างไกลแค่ไหนคงเป็นเพียงกาย แต่หัวใจยังมีกัน ดังเพลงของสองเรายังกังวาน ดังเหมือนเธอแนบข้างฉัน Please subscribe me แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ